กราบสวัสดีพี่ๆ FC กุมารทองเมืองพะเยาทุกๆท่านนะครับผมมาพบกันอีกเช่นเคยครับกับพระเครื่องเครื่องรางของขลังนะครับกับผมกุมารทองเมืองพะเยานะครับวันนี้นำพระสวยๆมาแบ่งปันพี่ๆ FC เหมือนเดิมนะครับสำหรับช่องทางการติดต่อครับเบอร์เก่าเบอร์เดิมครับ0979566370นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ EP นี้เหมามาใหม่นะครับชุดใหม่นะครับเหมามาใหม่ทั้งชุดเลยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับมาชมองค์แรกชิ้นแรกกันเลยแล้วกันนะครับองค์แรกชิ้นแรกนะครับจะเป็นกะลาแกะพระราหูนะครับกะลาแกะพระราหูนะครับปิดทองเก่าๆครับ กะลาเก่ามากเลยนะครับน่าจะเป็นสายเหนือนะครับองค์นี้น่าจะเป็นสายเหนือนะครับเป็นพระเป็นกะลาแกะครูบานันตานะครับ ครูบานันตาวัดทุ่งม่านใต้นะครับองค์นี้นะครับ เอา 1,200 บาทนะครับ 1,200 บาทนะครับสวยนะครับสวยนะครับชอบแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ0979566370นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับรายการต่อไปนะครับเป็นสิงห์นะครับ องค์นี้เป็นสิงห์กรอบกระจกนะครับสิงห์กรอบกระจกนะครับมีปิดทองนะครับนะเป็นงานะครับงาเก่าๆฉ่ำๆแบบนี้เลยนะครับงาเก่าๆฉ่ำๆนะครับองค์นี้เอา 1,500 นะครับสิงห์หลวงพ่อเดิมนะครับสิงห์กรอบกระจกหลวงพ่อเดิมครับ 1,500 บาทนะครับ ต่อไปอีกตัวหนึ่งนะครับมา อีกตัวหนึ่งนะครับนี่ครับผม องค์ละ300รอช่วงเย็นนะครับรอช่วงเย็นนะครับอันนี้เหมามาใหม่ครับ อันนี้เหมามาใหม่นะครับอันนี้ก็เอา 1,500 บาทนะครับ 1,500 บาทนะครับเป็นงานะครับผมรับประกันงาแท้นะครับ ต่อไปนะครับรายการต่อไปจะเป็น งาจอบใหญ่นะครับจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับสภาพใช้นะครับ สภาพใช้เลี่ยมเงินนะครับเลี่ยมจับขอบเงินหนามากนะครับ เลี่ยมจับขอบเงินหนามากนะครับองค์นี้เอา 2,000 นะครับ 2,000 นะครับองค์นี้สวยดูง่ายนะครับสวยดูง่ายนะครับเลี่ยมจับขอบเงินนะครับวินเทจโบราณสวยคลาสสิกครับ 2,000 บาทนะครับ ต่อไปนะครับรายการต่อไปจะเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดนะครับเป็นปั๊มซ้ำนะครับพูดผิดนะครับปั๊มซ้ำหลวงปู่ทวดนะครับปี 2500 ครับองค์นี้ก็เลี่ยมเงินนะครับเลี่ยมเงินหนาๆนะครับเลี่ยมเงินหนาๆสวยมากครับสวยมากนะครับองค์นี้เอา 1,800 แล้วกันนะครับ 1,800 บาทนะครับ 1,800 บาทนะครับต่อไปนะครับเป็นพระปิดตานะครับองค์นี้เป็นพระปิดตาพิมพ์ปั้นนะครับพระปิดตาพิมพ์ปั้นหลวงพ่อแก้วนะครับเนื้อผงคุกลักนะครับเนื้อผงคุกลักครับสภาพสวยครับสภาพสวยนะครับองค์นี้เอา 1,800 นะครับ 1,800 บาทครับผม 1,800 บาทนะครับ อาจจะมี2องค์นะครับสำหรับพระปิดตาพิมพ์ปั้นครับอันนี้องค์ที่2ครับ องค์ที่2นะครับ 1,800 บาทนะครับ 1,800 บาทนะครับถูกใจแอดไลน์มาได้เลยนะครับ 0979566370 นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปนะครับจะเป็นเบี้ยแก้นะครับองค์นี้เป็นเบี้ยแก้นะครับมาเบี้ยแก้หลวงปู่รอดวัดนายโลงนะครับมีตะกรุดด้วยนะครับมีตะกรุดนะครับลงรักปิดทองเก่าๆนะครับ ลงรักปิดทองเก่าๆเบี้ยแก้เอา 1,500 บาทครับผม 1,500 บาทนะครับยังมีประหลอดอยู่นะครับยังมีประหลอดอยู่นะครับประหลอดสวยๆนะครับประหลอดวิ่งดีนะครับประหลอด วิ่งดีเลยนะครับ ต่อไปเป็นพระผงวัดปากน้ำรุ่นหนึ่งครับองค์นี้เลี่ยมจับขอบเงินนะครับเลี่ยมจับขอบเงินนะครับองค์นี้เอา 1,500 นะครับ 1,500 บาทนะครับจะมี2องค์นะครับมา2องค์นะครับ2องค์นะครับพระผงวัดปากน้ำนะครับอันนี้องค์ที่2ครับผมอันนี้องค์ที่2ครับ 1,500 บาทครับ 1,500 บาทนะครับ ต่อไปนะครับรายการต่อไปเป็นพระปิดตานะครับ พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับลงรักปิดทองเก่านะครับอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้เอา 900 บาทนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่มี2องค์นะครับเอาองค์ละ900 บาทนะครับ900 บาทนะครับหายากครับผมสภาพสวยนะครับสภาพสวยนะครับอันนี้เอา900นะครับ ต่อไปจะเป็นพิมพ์เล็กนะครับพิมพ์เล็กก็มีนะครับอันนี้จะเป็นพิมพ์เล็กนะครับ พิมพ์เล็กเอา900เช่นกันนะครับพิมพ์เล็กลงรักน้ำเกลี้ยงนะครับ มี2องค์นะครับพิมพ์เล็กนะครับพิมพ์เล็กมี2องค์นะครับ เอาองค์ละ900 บาทนะครับถูกใจแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ0979566370นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ต่อไปเป็นพระขุนแผนผงพายกุมารหลวงปู่ทิมนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์เล็กนะครับ พิมพ์เล็กบล็อกแรกนะครับพิมพ์เล็กบล็อกแรกนะครับองค์นี้เอา800 บาทครับผม800 บาทนะครับ ต่อไปนะครับรายการต่อไปจะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับปั๊มซ้ำนะครับ หลวงปู่ทวดปั๊มซ้ำนะครับปี05ครับสภาพ แล้วก็สภาพใช้นะครับสภาพใช้นะครับอันนี้เอา 1,500เอาพันเดียวนะครับพันเดียวแล้วกันนะครับ 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาทนะครับ องค์ที่1อันนี้องค์ที่2จะมี2องค์นะครับสำหรับปั๊มซ้ำหลวงปู่ทวดนะครับ ปั๊มซ้ำหลวงปู่ทวดนะครับอันนี้องค์ที่2ครับผมนะครับ 1,000 บาทนะครับ แล้วก็อีกองค์หนึ่งจะเป็นเตารีดนะครับปี05นะครับ เตารีดนี้สวยนะครับปี05นะครับองค์นี้เอา 1,000 นะครับ 1,000 บาทนะครับถูกใจแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับต่อไปมาดู เป็นเหรียญนะครับพระเหรียญนะครับเหรียญยุคเก่านะครับเหรียญเก่านะครับสภาพใช้นะครับแต่ว่า ดูง่ายนะครับนะดูง่ายเหรียญคมนะครับนะเป็นขอบกระบอกแบบนี้ฮะเป็นขอบกระบอกนะครับเหรียญดูง่ายเลยนะครับอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับ หลวงพ่อเดิมผมเอา 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาทนะครับ และเหรียญที่2นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับอันนี้เหรียญที่2นะครับ เหรียญที่2ครับ 1,000 นะครับ 1,000 บาทนะครับ ต่อไปเหรียญที่3นะครับเหรียญที่3เป็นเหรียญ ชินราชอินโดจีนนะครับอันนี้เหรียญชินราชอินโดจีนนะครับ เหรียญที่3นะครับผม ชินราชอินโดจีนนะครับอันนี้ก็ 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาทครับ 1,000 บาทนะครับ ต่อไปนะครับเป็นเหรียญชินราชอันนี้เป็นหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วปลูกเสกนะอรหังสุขโตนะครับนี่ฮะ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วปลูกเสกเหรียญเก่านะครับอันนี้เหรียญเก่าห่วงเชื่อมนะครับขอบกระบอกแบบนี้ฮะห่วงเชื่อมนะครับ อันนี้ก็เอา1,000นะครับ 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาทนะครับ ต่อไปนะครับเป็นเหรียญนี่รุ่นประสบการณ์นะครับ หลวงปู่ทวดรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับรุ่นประสบการณ์นะครับอันนี้เอา1,000นะครับ หายากครับผม 1,000 บาท 1,000 บาทนะครับ มี2เหรียญนะครับ2เหรียญนะครับ อันนี้เหรียญที่2ครับผมหายากนะครับเอา1,000นะครับ 1,000 บาทนะครับต่อไปรายการต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับ หลวงพ่อแดงนะครับขอบข้างประมาณนี้ครับ หลวงพ่อแดงสภาพใช้หน่อยนะครับดูง่ายครับผมดูง่ายนะครับ อันนี้เอา1,000นะครับ 1,000 บาทนะครับ ต่อไปนะครับรายการต่อไปเป็นเหรียญเสมานะครับหลวงปู่ทวดครับ องค์นี้ก็รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับเลื่อนสมณศักดิ์ครับ 1,000 บาทนะครับผม 1,000 บาทนะครับถูกใจแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ 0979566370 นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับพระอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลครับรุ่นแรกนะครับทอสร้างครับ ทอสร้างรุ่นแรกนะครับองค์นี้สวยครับสภาพใช้นะครับ สภาพใช้นะครับอาจารย์ฟั่นก็ 1,000 บาทครับผม 1,000 บาทนะครับอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับต่อไปนะครับจะเป็นพระปิดตาแร่บางไผ่นะครับองค์นี้เป็น เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่นะครับปิดตาแร่บางไผ่นะครับ องค์นี้เอา1,000นะครับ 1,000 บาทนะครับจะมี2องค์นะครับสำหรับพระปิดตาแร่บางไผ่นะครับนี่ฮะ2องค์นะครับ 1,000 บาทครับผม 1,000 บาทนะครับ ถูกใจแอดไลน์มาได้เลยนะครับ0979566370นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันต่อไปเป็นพระผงสุพรรณนะครับองค์นี้เก่ามากเลยนะครับ เนื้อมันๆนะครับองค์นี้เก่านะครับ องค์นี้เอา 1,000นะครับ 1,000 บาทนะครับผงสุพรรณมี2องค์นะครับพิมพ์นี้ พิมพ์นี้นะครับเนื้อโคตรปึ๊กเลยนะครับเนื้อโคตรปึ๊กเลยนะครับ เนื้อปึ๊กมากนะครับองค์นี้เอา1,000นะครับ 1,000 บาทนะครับ ต่อไปนะครับมาดูเป็นพระสมเด็จนะครับพระสมเด็จชุดนี้สวย นะครับเนื้อแก่มวลสารนะครับนะเนื้อแก่มวลสารนะครับ อันนี้องค์ที่1นะครับพิมพ์เจดีย์นะครับพิมพ์เจดีย์นะครับ อันนี้องค์ที่1พิมพ์เจดีย์ครับผมองค์นี้เอา 1,000 บาทนะครับพิมพ์เจดีย์ ต่อไปองค์ที่2เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อตุ๊บตับดีนะครับมาด้านข้างมีรอยปีรอยแยกแบบนี้ฮะ แก่มวลสารนะครับมาแก่มวลสารนะครับอันนี้องค์ที่2ครับผม 1,000 นะครับ ต่อไปองค์ที่3นะครับองค์นี้ก็สวยครับ เนื้อหาสวยงามจัดจ้านนะครับอันนี้องค์ที่3นะครับผม อันนี้องค์ที่3นะครับองค์นี้ก็เอา 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาท ต่อไปองค์ที่4เป็นพิมพ์เจดีย์นะครับมันองค์ที่4เนื้อเก่าๆนะครับเนื้อเก่าๆมันๆครับอันนี้องค์ที่4ครับผม 1,000 บาทครับ 1,000 บาทนะครับ ต่อไปเป็นตะกรุดหนังหน้าผากเสือนะครับเนี่ยฮะโคตรเก่านะครับหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้หลวงปู่นาควัดอรุณนะครับอันนี้หลวงปู่นาควัดอรุณนะครับ ลงรักเก่านะครับลงรักเก่านะครับอันนี้1,000นะครับ 1,000 บาทนะครับ แล้วก็จะมีแบบมัด3เปาะเปาะใหญ่กับเปาะเล็กนะครับ อันนี้หลวงปู่นาคเหมือนกันนะครับเป็นตะกรุดหนังหน้าผากเสือนะครับ อันนี้เก่านะครับเก่าโคตรเลยนะครับเก่าสุดเลยนะครับ อันนี้เอาดอกละพันนะครับเอาดอกละพันนะครับมี3ดอกนะครับต่อไปจะเป็นตะกรุดหลวงพ่อแก้วพวงมาลัยนะครับ รักโคตรเก่านะครับนี่ฮะรักแดงรักเก่ามันนะครับ ดอกนี้เอา 2,000 นะครับดอกนี้เอา 2,000 นะครับหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะครับ ต่อไปมาดูเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับองค์นี้เนื้อแก่เงินนะครับเดี๋ยวขออนุญาตปรับกล้องนิดหนึ่งนะครับ เนื้อแก่เงินนะครับอันนี้เอา 800แล้วกันนะครับองค์นี้นะครับองค์ที่1ครับผม800ต่อไปองค์ที่2นะครับ ชุดนี้เป็นหลวงพ่อเงินเนื้อแก่เงินนะครับองค์ที่2ครับผม800 บาทครับ ต่อไปองค์ที่3นะครับเป็นพิมพ์ขี้ตานะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับองค์ที่3ครับ800นะครับ ต่อไปองค์ที่4นะครับ นี่องค์ที่4ครับผม800 บาทองค์ที่4นะครับ ต่อไปองค์ที่5นะครับนะพิมพ์นิยมนะครับสวยๆครับ อันนี้องค์ที่5ครับพิมพ์นิยมสวยๆนะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่6นะอันนี้องค์ที่6ครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับ0979566370นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันต่อไปองค์ที่7นะครับอันนี้องค์ที่7นี่ครับอันนี้องค์ที่7นะครับเนื้อหาสวยงามนะครับเนื้อหาสวยงามนะครับ800 บาทนะครับ ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับนี่ฮะรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับ องค์นี้ก็เอา800นะครับใต้ฐานมีรอยจานนะครับ800 บาทนะครับองค์ที่1นะครับ ต่อไปองค์ที่2เนื้อเก่าๆครับ อันนี้องค์ที่2ครับผม800ต่อไปองค์ที่3นะครับหลวงพ่อเดิมเช่นกัน อันนี้องค์ที่3ครับรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับ800 บาท ต่อไปองค์ที่4เนื้ออัปปาก้านะครับอันนี้องค์ที่4ครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ0979566370นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงปู่เอี่ยมนะครับใต้ฐานจะต่อโค้ดนะครับ อันนี้เอา700 บาทนะครับมี2องค์นะครับองค์ที่1อันนี้องค์ที่2นะครับ อันนี้องค์ที่2ครับผม700นะครับ ต่อไปนะครับเป็นพระสมเด็จนะครับชุดนี้เนื้อเก่านะครับ นี่ฮะเนื้อเน่านะครับเนื้อเน่าเน่าเก่าเก่านะครับ อันนี้เอาองค์ละพันนะครับ 1,000 บาท องค์ที่1อันนี้องค์ที่2เนื้อเก่ามากเลยนะครับ อันนี้องค์ที่2นะครับ อันนี้องค์ที่2นะครับ 1,000 บาทครับ ต่อไปองค์ที่3นะครับขออนุญาตไปไวหน่อยแล้วกันนะครับ อันนี้องค์ที่3นะครับ 1,000 บาท ต่อไปองค์ที่4ครับองค์ที่4ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ0979566370นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับอันนี้องค์ที่4นะครับ ต่อไปองค์ที่5ครับผม อันนี้องค์ที่5นะครับ ต่อไปองค์ที่6อันนี้องค์ที่6ครับ องค์ที่6ชุดนี้เนื้อแก่มวลสารนะครับ องค์ที่7เป็นพิมพ์ฐานแต้มนะครับ อันนี้องค์ที่7ครับ ต่อไปองค์ที่8ครับ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ อันนี้องค์ที่8นะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ 0979566370 นะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกัน อันนี้องค์ที่9นะครับ8 9นะครับ อันนี้องค์ที่9นะครับ ต่อไปองค์ที่10เป็นพิมพ์สังฆติ อันนี้องค์ที่10นะครับ องค์ที่10ชอบแอดไลน์มาได้เลยนะครับ 0979566370 นะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับผมขอบคุณครับ